อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ท่านผู้ชม ก็วันนี้ มาหาปลาเหมือนเดิมครับใส่เบ็ดครับลูกเหยื่อก็จะเป็นลูกปลากระดี่นะครับ เพราะว่า ลูกเหยื่อหมดด้วยแล้วก็งานยุ่งเลยครับ ก็วันนี้ ได้มีโอกาสมาลงเรือนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาวอร์มเครื่องกันเลย ไอ จอดหลายวันติดหรือเปล่าเนาะ เรามาดูกัน ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ตากฝนด้วย นะครับ อ๋อติดอยู่ครับ อ่าติดปุ๊บติดปั๊บเลยครับ เนี่ยครับผู้ชม อ่าครับเนี่ยครับ เครื่องเรือราคาสองร้อยบาทครับ ครับเครื่องเรือราคาสองร้อย นะครับเหมือนได้เปล่าเลย เขาซ่อมไม่เป็นนะครับเขาขายให้ถูกๆผมเอามาซ่อมเอาครับสองร้อยบาทไทยครับ เอานะครับ ติดตั้งลงเรือแล้ว นะครับตัวติดตั้งก็ง่ายๆครับเนี่ย เนี่ยผมทำเหล็กเสียบใส่ไม้ไว้ครับข้างหลังเรือ ง่ายมาก ครับไม่ต้องยุ่งยากเลย เสียบเหล็กก็วิ่งได้แล้วอึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วง่ายๆนาน โอ้วันนี้ไม่ได้เอาค้อนมาด้วยเว้ยสวงหางกระดกหน้าดูเลยเชือกก่อน เราไม่ได้ใส่ท่านาน นะครับหาอยู่หากินก็อย่างเงี้ยครับ ช่วงนี้โควิดลงทุกที่ครับไม่ต้องกลัวเลย ทางที่จะรอดได้ก็คือแบบนี้แหละครับหาอยู่หากินไป เพราะว่า อย่าไปสุ่มเสี่ยงแล้วก็ไม่ไหว นะครับหาอยู่หากินเอา ครับอันไหนเราหลบเลี่ยงได้ก็หลบไป โอเคครับผม ไป อ่า โควิดน่าดูเลยช่วงนี้ลงทุกที่ ลงทุกที่เลย โอ้โหหางเรือกด ขึ้นละ ร้อย นะครับค่ำๆหน่อยครับวันนี้ มาค่ำ อ่าครับ อ่าสวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม ก็ไปดูกันเลยครับ เมื่อวานมาใส่ไว้นะครับ ก็วันนี้มาลุ้นกันครับ ช่วงเช้ามีตัวหรือเปล่าครับ ใส่ไว้ยี่สิบหลังครับ ลูกปลากระดี่ครับ ไปครับผมไปลุ้นกันเลย ไปครับลุ้นกันครับ อ่ามันจะได้กับข้าวหรือเปล่า อ๋อ มาครับแต้มแรกครับ แต้มแรกมาแล้ว ปลากดเหลืองครับไซส์งามๆครับ โอ้ ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้มาใส่เลยมันไม่มีลูกเหยื่อลูกเหยื่อหมดด้วย นะครับ โอ้ มีแต้มอยู่ครับ หมายเดิมครับหมายวังแก้ว เมื่อคืนก็เจอเพื่อนตกเบ็ดด้วยกันอยู่ เบ็ดฝรั่งครับ สามสี่หลัง อุ๊บอุ๊บ อ่า อ่าหนึ่งแต้มนะครับ เจอเพื่อนตก อ่าโอ้ไซส์สวยครับ ใหญ่อยู่ครับอ่าครับใส่ถุงครับ ไปไปลุ้นกันต่อ แคบจังเลย โอ้ น่าดูนะเนี่ย ใหญ่นะ โอ้ โห โอ้โหแต้มที่สองครับ ท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไทยสวยครับ โอ้ ดึงคันงงนะครับ โอ้ อ่าอ่าอ่า โอ้ โอ้ โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ก็ใหญ่ ครับเดี๋ยวผมเอาเรือเข้ากันครับ โอ้ใหญ่น่าดูตัวนี้ แต้มที่สองมาแล้ว โอ้ โอ้ใหญ่ครับ โอ้น่าดูเลยตัวนี้ อึ๊บใหญ่มาก ขึ้นเรือแล้วครับโอ้โหตัวนี้ รู้เรื่องเลยครับ โอ้ไซส์เกือบโลครับตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชมใหญ่มากๆเลยครับ โอ้ใหญ่ๆครับตัวนี้ นี่ครับตั้งแต่ได้มาตัวนี้มั้งครับน่าจะใหญ่สุด โอเคครับผม ขออนุญาตปลดใส่ถุงครับ อ่าครับสรุปปลารวมครับปลากดครับ ปลากดล้วนๆครับวันนี้ ก็ สองแต้มครับเช้านี้ นะครับ โอ้ไซส์สวยครับ เนี่ยครับใหญ่น่าดู นะครับ มานึกว่าจะได้กินแห้วแล้วช่วงเช้ายิ่งไม่มีกับข้าวอยู่ อ่าครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่า อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับ